ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ กับ part 3อีกแล้ว ตอนนี้ก็ อยู่ในสถานการณ์ฝนตกเหมือนเดิม บ้านเริ่มสมบูรณ์แล้วตอนนี้ โอ้ยฝนตกหาย โอเคเดี๋ยว ทำอาหารก่อน กินอาหารมื้อเก่า แดงแทนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ วันที่7นะ7วันนี้วันที่7นะ โอเค มืดพอดีแล้ว <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะ เฮ้ย Enderman โอ้ย อีกระดูก โอ้ไม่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  และนี่ก็คือบ้านของ พวกเรานะ ไว้ข้างนอกด้วยนะ เพื่อ จะมีด้วยการสะดวกนะ แล้วก็ ไว้ตรงไหนดี นี่ <coughs> โอ้ย เรียบ เอ๊ะแค่นี้แหละ เยี่ยม ไปเดี๋ยวนะ โอ้เย็นด้วย ขอไปนะครับ ลืมนะ ก็คือผมลืม <coughs> ปรับนะ ขอไปนะ มันเป็นสีเหลืองอะ ใหม่ก็ได้ วันนี้เราก็จะมาหาของกันนะ ใช่ไหม ใช้ของก็เป็นพวกหาของง่ายๆนะ จะเล็กอาจจะเล็ก <laughs> ชั้นบนอาจจะใหญ่นะ เกรดดีๆด้วยนะ บ้านเรามันไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาเราใช้ของแล้ว ไม่เหมือนใครด้วย ดาบมันหักแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไร คราฟดาบใหม่ก็ได้ แล้วก็ คราฟ โอ้แร่หมดพอดี แจก โอเค เยนโด นี่ครับบ้านคือของเราเดี๋ยว แต่งก่อนเอ้ย ไม่ได้จี นั่นทำอย่างนี้ได้ เยี่ยม เดี๋ยวเราแต่งบ้านนะครับ เขาเรียกว่าบ้านมันหรูไปหน่อยนะ หรูแบบเนี่ยเป็นไง นะครับเราสัญญากับ part ที่แล้วใช่ไหมครับ ว่าถ้าเรา dead เนี่ย ก็จะไม่ทำอีกใช่ไหมครับผมพยายามอยู่นะครับตอนนี้พยายามมากครับ ข้างหลังแม่งก็แม่ง ไม่จับแม่งครับ หลังบ้านจะมีหลังอาบน้ำเอ้ยเดี๋ยวกัน วันแรกวันนี้วันที่7นะ ผมนับเวลาเล่นด้วยนะ สังเกตให้ดีนะผมจะ cast part 1นี่ก็จะ cast แค่3วันแล้วก็ออกนะ เพราะว่ามันนานนะจะใช้เวลาแค่40นาทีนะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วคราวนี้ก็บ่าย 2แล้วนะ สำหรับ Minecraft นะแค่กะนะ เราจะหาแร่หาไฟด้วยครับเพื่อน หาอะไรหาด้วยนะไปคราฟดาบแล้วก็คราฟของต่างๆนะเผื่อหมด เราก็จะได้ใช้ใหม่นะ มันเป็นความคิดที่ไอเดียมากนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วเอ้ยหลายนาทีแล้ว ก็ไม่เจอถ้ำไหนครับ แล้วที่ไหนที่เรียกว่าถ้ำวะเนี่ยโอ้ หายากแท้ เอ้ยนี่ไง โอ้ ผมจะไม่ค่อยไปถ้ำนะเพราะว่า ถ้าอายแล้วก็จะอดทำนะมันจะถือว่าเป็นเจ้าเกมนะ จะได้ถือมันเนียนๆหน่อยนะ บางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ครับไม่เหมือนจริงเลยคุณก็ลองมีกฎสักอย่างหนึ่งดีครับเนี่ยผมสร้างกฎเองนะ สร้างกฎโดยการ ถ้าเราตายแล้วก็ ไม่ทำอีกครับเราก็จะเล่นเซฟใหม่แบบนี้เปลี่ยนไปนะ ปรับเป็นโหมด normal นะ hardcore อย่าปรับนะซอมบี้มันจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ บวกอึดขึ้นด้วยนะครับ สังเกตดีๆนะ มัน ถึกมาก จริง ต้องใช้แรงครับ กลับบ้านก่อน อันนี้ก็เป็นที่อาบน้ำนะ อาบน้ำข้างนอก ก็สมัยก่อนก็เขาก็อาบน้ำกันอย่างเงี้ยแหละครับโอ้ คอมกากครับ ทำใจนะ คอมกากก็อย่างเงี้ยแหละครับ ไอ้ที่คราฟหลังบ้านไม่มีเลย มุก โคนละอันซะอีก วาง ที่คราฟยังทำหลายอันแถวๆบ้านนะครับแนะนำนะครับเพราะว่า จำเป็นไง นะครับไว้แถวนี้ มันจะได้แบบ ไม่ต้องเข้าบ้านอย่างเดียวแล้วก็มาคราฟแบบมาเสียเวลา เนี่ยครับเชื่อมได้ด้วย บ้านผมมันแนว ใช่ บ้านธรรมชาติครับ นี่คือวันที่สอง จะวันที่สองแล้ว โอ้เอาอะไรอ่ะ ยังนอนไม่ได้ครับ นอนไม่ได้มันจะไม่หมดเวลานะ ถ้านอนนี่ผมก็จะคูณสองไปเรื่อยนะ มันจะได้คุ้มค่าสำหรับการนอนก็การเล่นด้วย ผมเลยไม่นอนไง ปิด นี่ไงปักไว้ตรง ไหนวะ เอาดินด้วยเนาะ จะได้ร่มรื่น จึ๊บ จึ๊บ หาดอกไม้ด้วย อุ้ย แต่ว่าเดท เสือสามหลอด โอเคเอาดอกไม้ไปไหม ไปปลูกนะ ไม่เอาไว้ทำไรอ่ะ เอ้ย บนนี้ไม่ใช่ของว่ะ ใช้ขามเดี๋ยวยังไม่มีบันไดนะครับ ปีนไปก่อน ดอกไม้นะ โอ้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ ไอรอนดา ดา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  ไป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 ดูกระบอกพิษไป อุ้ยอะไรอ่ะ เราได้อะไรเนี่ย เยดโด เมล็ดนะ ไว้ปลูกอ่ะนะ สีเหลืองกับสีแดงมันความสายพันธุ์กันนะต้องดู ค่อยหาท่านะ ไม่อยากยุ่งครับเอาเวละไปถูกเกี่ยวข้องละ ทำไม่ได้เว้ยพี่ดูโห เป็นของส่งมึงเนี่ย นะ เอ้ยอย่านะเว้ย จริงอย่านะ เฮ้ยโอ้โหไม่จริงครับ อย่านะเว้ย เดี๋ยวค่อยจัดเก็บนะเป็นไม้อะไรประมาณนี้ อาจัดเก็บก่อนเลยนะ ไหนๆก็จะมืดแล้วนะ ชึบ ไม้ก็วางอย่างนี้ บล็อก อันนี้มาได้ไงวะ รวมด้วย จะได้ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ส่วนอาวุธด้วย เปลี่ยนเป็น อันนี้เป็นส่วนอาวุธแล้วก็อาวุธตกมาแล้วของ อันนี้ เอ้ยมีเหล็กอยู่ว่า ใส่กระจก ไว้นี้ดีกว่า ฮ่าไฟ ยังก็เอา ดาบก่อน นี่เป็นจอไปก่อน เอาเก็บไปก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพออยากใช้ก็ใช้เองแหละ อาวุธ เชื้อเพลิงอะไรประมาณนี้ครับ เฮ้ย กำลังจัดเก็บอยู่ครับ มีใครไม่รู้เรียกเรา หน้าตาดีอ่ะ อยากเข้ามาชมบ้านเราอ่ะโอ้โห นี่ไง มันจะมาเรียกเราเพื่อ เฮ้ยเอาคอ มาแล้ว โอ้ โอ้โห เจอลับ ไหนวะ ไฟยังเปิดอ่ะ เฮ้ยเอ๊ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ จะมีลูกมือซอมบี้เดี๋ยวกักกวยเลย เดี๋ยวกักกวย เดี๋ยวจะซวยเลย เป็นพวกอาหารนะที่ยังไม่ทอดอะไรแบบนี้ พวกเป็นอาหารที่แบบไม่สุกก่อนนะ เฮ้ย มันจะหลับจะนอนไป ไป มีหลายงานก็อย่างเงี้ยครับ ดินก็ไว้นี้แล้วกัน พวกบล็อก พวกหาง่ายๆครับเป็นอยู่บนพื้นดินนะ เฮ้ยอะไรวะ ไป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 โอ้ยใครมาอีกมึงมาเลย โอ้กูได้เสียงซอมบี้อยู่อย่างนี้ อยู่ไหน หลังบ้าน หน้าบ้านใช่ไหม ไป โอ้คำ creeper creeper ไอ้เชี่ย กูกับเนื้อซอมบี้ มา อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว จะตายแล้วจะตายแล้ว ตายแล้วเริ่มหวั่นเริ่มยากทีแล้ว ตาย ตายครับ พันนี้กูเป็นครั้งสุดท้าย พันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว มันจบแล้วครับ มัน part มันสุดท้ายแล้วครับ มันจบแล้วมั้ง โอ้ยเขาไม่ได้มาจังเลยเชี่ยรำคาญ ลองเด็ก โอ้มึงยังถือกระบองเพชรมาอีกนะครับ จบแล้ว มันจบแล้วครับ part ท้าย part หน้าก็อาจจะเป็น part ใหม่นะครับเป็น part ที่ไม่ใช่บ้านนี้อีกแล้วครับก็ ใครอยากจะมาเล่น บ้านนี้ก็เดี๋ยวให้ลิงก์โหลด เป็นระยะนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะ อาจจะ นานอยู่นะครับ ก็ <sighs> สนุกว่ะ แม่งตั้งกฎเหมือนแบบที่มันยาก จริงๆก็มันนะ มันมากเลย เอามาบวกกันดีกว่า มันเป็นเรื่องราวที่สนุกมาก ตอนนี้ก็เป็นต้นไม้ดอกไม้ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นพวกหญ้าประมาณนี้ ถ่านไฟ เป็นไม้แล้วก็ไอ้ไม้เดี๋ยวก่อน ต้นไม้ก็อยู่นี่แล้วก็ โอเค เยี่ยม จ่ายหมดแล้ว ดู งั้นก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ เดี๋ยว part หน้าไป part ใหม่นะ part นี้ก็เดี๋ยว ก็จะจบลงนะ เพราะตายครับ dead ไปแล้ว dead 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 ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ